ชีวิตมนุษย์โดยเฉลี่ยมีเวลาเพียงประมาณ สี่พัน สัปดาห์เท่านั้น และความจริงก็คือ เราไม่ได้ทำเวลาหาย แต่เราจงใจทิ้งมันไปต่างหาก ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ชีวิตสั้นเกินไป แต่อยู่ที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปอย่างเปล่าประโยชน์ โดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี เราไม่ได้มีเวลาน้อย แต่เราต่างหากที่เป็นคนทำให้มันเหลือน้อยเอง จากการใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมาย เวลาไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือชีวิตของคุณเอง เงินเสียไปคุณยังหาใหม่ได้ แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไปจะไม่มีวันย้อนกลับมา ลองคิดดูว่าถ้าคุณเสียเวลาแค่วันละสองชั่วโมงกับการเล่นโซเชียลมีเดีย ในหนึ่งปีคุณจะเสียเวลาไปถึงหนึ่งเดือนเต็มๆ เวลาหนึ่งเดือนนั้นคือเวลาที่คุณสามารถเอาไปสร้างทักษะใหม่ เริ่มต้นธุรกิจ หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้เลย คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าพวกเขามีเวลาอยู่เป็นอมตะ โดยลืมไปว่า ความฝันจะกลายเป็นความจริงได้ ต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำมัน โลกปัจจุบันเต็มไปด้วยสิ่งที่ดึงดูดความสนใจโดยที่เราไม่รู้ตัว โดยเฉลี่ยเราใช้เวลา เจ็ด ปีของชีวิตไปกับโลกออนไลน์ และอีก สาม ปีไปกับการดูโทรทัศน์ และเกือบ หนึ่ง ปีไปกับการแค่ปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์ เพื่อดูการแจ้งเตือน หากคุณแบ่งเวลาเหล่านี้มาเพียงครึ่งเดียว คุณจะมีเวลาเหลือเฟือที่จะก้าวขึ้นเป็นระดับแนวหน้าในสายงานของคุณ การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการตระหนักถึงกฎ แปดสิบ ยี่สิบ หรือกฎของพาเรโต ซึ่งบอกว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่มาจากความพยายามเพียงน้อยนิด ในแต่ละเช้าให้เลิกเช็คมือถือเป็นสิ่งแรก แต่ให้ถามตัวเองว่า งานสำคัญเพียงอย่างเดียวที่จะทำให้วันนี้สำเร็จคืออะไร การทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนจะช่วยให้เวลาที่เหลือของวันง่ายขึ้น และนี่คือความลับของคนที่ประสบความสำเร็จ เลิกใช้แรงฮึดที่มีจำกัด แต่ให้ใช้ระบบในการจัดการเวลาแทน เช่น การแบ่งเวลาเป็นบล็อก time blocking ลองแบ่งเวลา เก้าสิบ นาทีแรกของวันให้เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครรบกวน เพื่อทำเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณให้สำเร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเวลา สิบเก้า นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเติบโตไปได้ไกลแค่ไหนในระยะยาว หากคุณใช้เวลาช่วงเย็นเพื่อเรียนรู้ แทนที่จะแค่เสพความบันเทิง คุณจะนำหน้าคนอื่นไปไกล ภายในเวลาไม่กี่ปี จงเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ say no กับสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักของคุณ เพราะทุกครั้งที่คุณตอบตกลงกับสิ่งไร้สาระ คุณกำลังปฏิเสธความฝันของตัวเอง ตระหนักถึง Memento Mori หรือการระลึกว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา เพื่อให้คุณเลิกกังวลกับเรื่องเล็กน้อยและอีโก้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความตาย แต่คือการที่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง ว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการจริง ๆ ความลับของชีวิตที่มั่งคั่ง คือการดูแลพลังงาน ไม่ใช่แค่เวลา จงนอนให้พอ ออกกำลังกาย และดูแลอาหารการกิน เมื่อคุณมีพลังงานที่เต็มเปี่ยม การทำงานเพียงหนึ่งชั่วโมง จะมีประสิทธิภาพมากกว่าการฝืนทำทั้งวันด้วยความเหนื่อยล้า ทบทวนตัวเองในทุกสัปดาห์ว่า สิ่งไหนที่ขโมยเวลาคุณไป และสิ่งไหนที่มอบความสุขและการเติบโตให้กับคุณ สุดท้ายนี้จำไว้ว่า ตารางเวลาของคุณก็คือเรื่องราวชีวิตของคุณเอง อย่ารอจนกว่าจะสายเกินไปที่จะเริ่มลงมือทำ